สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรรยพร เทพสถิตย์ศิลป์ ม4/1 เลขที่ 15 นะคะ วันนี้นะคะก็ 5 ทุ่มนิดๆ แล้วก็จะมาพูดถึงกฎทรงมวลกันนะคะ โดยที่มวลรวมของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาเนี่ยจะเท่ากับมวลรวมของสารหลังเกิดปฏิกิริยานะคะ โดยเราจะเขียนย่อๆสั้นๆเลยว่า มวล ก่อน เท่ากับมวลหลัง ตามนี้เลยนะ แล้วก็จะใส่โอ้ยงองู แล้วก็จะใส่กรอบให้มันนิดนึงเป็นสีเขียว ใส่กรอบปุ๊บแล้วก็จัดให้มันตรงนิดนึง กลางไม่กลางไม่รู้ โอเค ต่อนะคะ จากการศึกษาปฏิกิริยาเคมีต่างๆ พบว่าบางปฏิกิริยามวลของสารมีค่าไม่คงที่ขึ้นอยู่กับการควบคุมภาวะของระบบนั้นๆนะคะ แล้วก็จะมี แบบฝึกหัดเพื่อความเข้าใจมา1ข้อนะคะ โจทย์บอกว่าเมื่อละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ 1.66 ในน้ำแล้ว 1.66 กรัม ในน้ำแล้ว เราก็เติมเลดไนเตรตลงไปอีก 1.65 กรัมนะคะ ปรากฏว่าสารทั้งสองเนี่ยมีการทำปฏิกิริยากันพอดี ได้เป็นเลดไอโอไดด์และโพแทสเซียมไนเตรต ได้มา2สารเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแต่มีเลดไอโอไดด์เนี่ย 2.3 กรัม เขาจะหาว่าโพแทสเซียมไนเตรตที่เกิดขึ้นเนี่ยมีกี่กรัม โอเค โจทย์ต้องการหาโพแทสเซียมไนเตรตใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาเขียน สูตรกันก่อนเลย จากข้างบนก็คือมวลก่อนเท่ากับมวลหลังนะคะ เข้าไป มวลก่อนนะคะ ก็จะมี มีโพแทสเซียมไอโอไดด์ 1.66 แล้วก็จะมี เลดไนเตรต 1.65 นะคะ Ki บวก PbNO 3 2 ก็จะมี โอเค มวลหลังนะคะ ก็จะมี โจทย์ที่เขาบอกมาก็จะมีเลดไนเตรตเกิดขึ้น 2.3 กรัมนะคะ ไม่รู้โพแทสเซียมไนเตรต ก็จะเป็น เขียนสูตรไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปแทนค่าข้างล่าง 3 บวก KNO 3 นี่เป็น 2 นะคะ โอเค เราก็จะมาแทนค่าเลย โพแทสเซียมไอโอไดด์เราได้ 1.66 กรัม บวกกับ 1.65 กรัม เท่ากับ เรารู้เลดไนเตรต ไนเตรตเรา 2.3 บวก KNO3 เท่ากับ ฝั่งนี้บวกกันได้ 3 3 2 3 3.31 นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 2.3 บวก KN ปากบอก K แต่เขียนเป็น N เป็น KNO3 พึบ ทีนี้เราจะย้ายสมการปกติเลย 2.3 นะคะ จากบวกกลายเป็นลบ แล้วก็จะได้เท่ากับ 1.01 KNO3 หรือว่าสลับกันเพื่อการดูที่ง่ายขึ้นค่ะ ก็จะเป็น KNO3 เท่ากับ 1.01 กรัม โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะปึ๊บปึ๊บ โอเค เบี้ยวไปนิดหนึ่งเดี๋ยวจัดก่อน จะได้จบ อ้าว มาทั้งก้อนเลย จะได้จบแบบสวยๆ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับกฎทรงมวล ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ